นี่ทุกคน ว่างๆเนี่ยลองมานั่งคิดเล่นกันปะ ว่าไอ้น้ำเปล่าที่เราดื่มมาทุกวันเนี่ย ถ้ามันกลายเป็นแบตเตอรี่ได้จริงๆอ่ะมันจะเจ๋งขนาดไหนกัน ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังมาเวลเลยเนาะ แต่เนี่ยคือเรื่องจริงเว้ย วันเนี้ยเราจะมาโม้ให้ฟัง เอ๊ะเล่าให้ฟัง เรื่องพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยหรือที่เรียกง่ายๆว่าแบตเตอรี่น้ำมันจะเป็นพลังงานสะอาดแบบใหม่ ที่จะทำให้โลกร้องว้าวได้จริงไหมโอเค มาเริ่มที่คำถามแรกกัน แล้วเราจะเอาน้ำมาทำเป็นแบตได้ยังไง ง่ายมากเลยเพื่อน คือลองนึกภาพตามนะ คือเรามีไฟฟ้าที่ผลิตมาฟรีๆจากแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา หรือจากกังหันลมแบบเท่ๆ ตั้งเท่ๆ แล้วลมวูวูวูอ่ะ แทนที่จะปล่อยให้ไฟมันเหลือทิ้งอ่ะ เราก็เอาไฟฟ้านั่นอ่ะ มาชาร์จเข้าไปในน้ำเลย ฟังดูเท่ไหม เอามาชาร์จเข้าไปในน้ำเลย คือมันมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งเขาเรียกว่า electrolysis พูดง่ายๆมันก็คือการเอาไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปช็อตน้ำเบาๆ เพื่อให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยมันแตกตัวมาเป็นสองอย่าง ก็คือไฮโดรเจนกับออกซิเจน ก็คือโมเลกุลของน้ำเนี่ย อย่างที่เราเรียนมาเนาะก็คือว่ามันคือ เอช ทู โอ พอเราช็อตออกมาแล้วอ่ะ มันก็จะกลายเป็น เอช ทู กับ โอ ทีนี้พอเราจับเจ้าไฮโดรเจนเนี่ยไปใส่ถังปึ้งเข้ามา เราก็จะได้แบตเตอรี่น้ำมาแล้วหนึ่งก้อน เป็นแบตที่เก็บพลังงานไว้แน่นๆเลยพร้อมให้เราเอาไปใช้ได้ทุกเมื่อ ไม่ง้อแดด ไม่ง้อลม ไม่ง้ออะไรอีกแล้ว โอเค ทีนี้ พอเราจะเอาพลังงานจากแบตเตอรี่น้ำกลับมาใช้เนี่ย มันมีสองสายให้เลือกเล่นว่ะทุกคน สายแรกคือสายเทพ เขาเรียกว่าเซลล์เชื้อเพลิง หรือ fuel cell อันนี้คือโคตรเจ๋งเว้ย คือมันจะค่อยๆดึงพลังงานมาจากไฮโดรเจนแบบตรงๆเลย ไม่ต้องมีเผาไหม้ ไม่มีระเบิดตุ้ม แบบตุ้มตามเลยอะเข้าใจไหม <laughs> อันเนี้ยรู้ปะว่าของเสียที่ออกมาคืออะไร น้ำเปล่า ใช่น้ำเปล่า น้ำสะอาดสะอาดเลย คือประสิทธิภาพอะมันก็เลยทำให้สูงปี๊ดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย พวกรถยนต์ไฟฟ้าไฮโดรเจนเท่ๆอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยใช้แบบนี้กันทั้งนั้นเลย กับอีกสายแบบสายบ้านๆอ่ะเขาเรียกว่าเอะอะก็เผาเอะอะก็เผาอ่ะ คือไอ้พวกเนี้ยจะเอาไฮโดรเจนอ่ะไปจุดไฟเผาด้วยเครื่องยนต์เหมือนน้ำมันเลย ถามว่าได้พลังงานไหมมันมันก็ได้แหละ แต่เหมือนเราเอาแบงค์พันอ่ะไปจุดไฟให้มันได้ความร้อนอ่ะ เอาเงินเราอ่ะไปเผาทิ้งเล่นอ่ะแบบฟู่ฟู่ พลังงานส่วนใหญ่มันก็เลยหายไปวับไปกับตาเลย เหลือในทางทฤษฎีจริงๆอ่ะใช้ได้แค่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ก็นะมันก็ยังแบบมันก็ยังมีประโยชน์กับพวกรถบรรทุกหรือพวกเครื่องจักรใหญ่ๆอยู่อ่ะ เพราะมันก็สร้างมานานแล้วเนาะถ้าจะจะมาเปลี่ยนอะไรมันตอนนี้ก็มันก็ไม่ได้แล้ว แต่ที่พีคสุดๆแหละ และอยากเล่าให้ฟังมากที่สุดเนี่ยก็คืออันนี้เว้ย คือนักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาไม่ได้หยุดแค่รถยนต์เว้ยทุกคน เขากำลังทำสิ่งที่เรียกว่า hydrobrick หรือแปลตรงๆว่าอิฐไฮโดรเจน คือมันมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ทางกลุ่มเราคิดขึ้นมาเองเลย พวกแกลืมภาพถังแก๊สใหญ่ๆน่ากลัวน่ากลัวไปเลยนะ เนี่ยคือการเอาไฮโดรเจนอะไปเก็บไว้ในของแข็งเว้ย มันทำให้กลายเป็นเหมือน power bank ก้อนหนึ่งแหละ ปลอดภัยพกง่าย อนาคตเราก็อาจจะไม่ต้องชาร์จมือถืออีกแล้ว แค่เดินไปร้านสะดวกซื้อแล้วบอกว่า พี่ครับ ขอเปลี่ยนแบบไฮโดรบริกหน่อย คิดดูดิ มันจะเจ๋งขนาดไหนวะ เห็นป่าวว่าแบตเตอรี่น้ำเนี่ยหรือพลังงานไฮโดรเจนอ่ะมันใกล้ตัวและว้าวกว่าที่พวกเราคิดเยอะเลยนะเว้ย มันคือการเลือกใช้พลังงานอย่างฉลาดเว้ย เลือกรุ่นเทพอย่างเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยแทนรุ่นเก่าที่มันสิ้นเปลืองแล้วอ่ะ แล้วนวัตกรรมใหม่อย่างไฮโดรบริกอ่ะ ก็ทำให้เห็นว่าโลกอนาคตอ่ะ มันเป็นไปได้นะเว้ยที่มันจะสะอาดและสะดวกสบาย มันอยู่อีกไม่ไกลแล้ว ทีนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์ย่อยง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปดื่มแบตเตอรี่ก่อนละกัน ไปละ บาย